กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม One Punch Man The Strongest ทุกท่านนะครับทุกคนก็ในวันนี้ก่อนจะไปรับชมก็ต้องขอโทษเลยละกัน ถ้าเสียงไมค์แปลกๆ เพราะว่าไมค์หูฟังช็อตนะทุกคนมันก็เลยต้องมาอัดแบบ จากโทรศัพท์นะ ก็เลยถ้าเกิดเสียงแปลกๆก็ต้องขอโทษด้วยละกัน ก็ไม่รู้จะซื้อไมค์วันใหม่วันไหนนะ ถ้ายอดวิวดีก็ซื้อไมค์ไวถ้ายอดวิวไม่ดีก็ ทนเสียงอึมๆแบบนี้ไปก่อนละกัน ก็เดี๋ยวมาอัปเดตพลังแล้วก็อัปเดตตัวละครว่าผมมีอะไรเพิ่มมาจากวันที่ 1 บ้าง เดี๋ยวเราเริ่มที่เลเวลและพลังของผมเลเวลของผมอยู่ที่ 35 นะครับ กับ 315 EXP นะครับทุกคน พลังของผมอยู่ที่ 56,000 นะ อันดับ ตัวละครของผมอยู่ที่อันดับ 300 เป๊ะ ผ่านด่านอยู่ที่ 218 ตัวละครสุดแกร่ง 269 กิลอยู่อันดับ 5 ตอนนี้ย้ายกิลแล้วนะครับ เพราะว่ากิล เตะผมออก ผมก็เลยต้องย้ายมากิลใหม่นะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวอันดับก็น่าจะตกๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าสายเติมเขาเริ่มดันพลังกัน แล้วก็น่าจะมีคนที่ สายฟรี 39 บาทลืมๆนะ ที่ดันพลังกัน ก็เดี๋ยววันนี้ มาบอกว่าผม วันนี้ต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มที่ Market กันก่อน Market ของผมนะครับ ผมซื้อถึง 500 นะ 500 ยังไม่ได้ซื้อสักครั้ง แล้วก็กระป๋องม่วง 2 ครั้งนะครับ ทอง 1 ครั้งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องซื้อของวันนี้เลย ห้ามพลาดนะครับทุกคน ก็คือแพ็คนี้เลยนะครับทุกคน ห้ามพลาดเด็ดขาด สำหรับแพ็คนี้ 360 เพชรต้องเหมาหมด 3 แพ็คนะทุกคน ประมาณ1,000 กว่าเพชรนะ ก็เหมาเลย อย่างต่อไปนะครับอยู่ในหน้าโบนัสนะสำหรับแพ็ค โบนัสคู่นะครับก็ 2,888 เพชรซื้อเลยนะครับถ้าขึ้นมาต้องซื้อแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า มันคุ้มค่ามากๆนะสำหรับแพ็คนี้ ต่อไปนะครับ ก็ที่จะต้องทำนั่นก็คือหมุนวงล้อนะผมหมุนวงล้อเอาพลังงาน5ครั้งแล้วนะ5ครั้งเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรา มา ดูอย่างต่อไปนะก็คือการดันพลังของผมนะครับนั่นก็คือที่ไซตามะก่อนแล้วกัน
趣味でヒーローをやっているものだ。
ไซตามะของผม story ของผมอยู่ที่ ภาพนี้นะก็สำหรับกิล ดวงดาวอะไรสักอย่าง ก็ใครที่ทำภาพนี้อยู่ก็ บอกเลยน่าจะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ภาพซ้ำแน่นอนเดี๋ยวถ้าเกิดมีเดี๋ยวจะให้นะทุกคนก็ผมให้ตลอดแหละถ้าผมมีแต่ถ้าผมไม่มีก็ ให้ผมบ้างนะส่วนทักษะของผมก็อัพประมาณนี้เลยอัพ critical ไปแล้ว3นะทุกคนสำหรับวันนี้ เอาละ ก็มาดูอย่างต่อไปนั่นคือ House สำหรับ House นะครับทุกคนวันนี้มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่สำหรับตอนเลเวล30 กว่านะทุกคนประมาณนี้แหละ หรือว่า 28 นี่แหละ แล้วก็ figure นะครับมาดูที่ figure ก่อน figure ของผมอยู่ที่กลุ่มที่2นะครับก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากแค่ปลดล็อกประมาณนี้ figure อันแรกก็ขาด สมายแมนกับวัคซีนแมนนะแล้วก็ฟูบุกิอันที่2นะครับกลุ่มที่2แล้วก็วันนี้ก็มีจ้างนะครับรับจ้างอันนี้เคส นี้นะครับก็ทำให้ได้พลังงาน60นี้นะคุ้มต้องทำนะทุกคนต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็น่าจะเสียฟรีวันหนึ่งเลยนะทุกคนถ้าไม่ทำถือว่าไม่ค่อยต้องท่องทำนะแล้วก็ผลงานของผมนะครับ อยู่ที่เลเวล6นะทุกคน เลเวล6แล้วสำหรับผลงานของผมวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัพพลัง จากเฮานะทุกคนก็ประมาณนี้เลย แล้วก็วันนี้ ประจำวันนะครับแลบวิดอันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูฟรีด้วยนะครับอย่างละ1ครั้งนะนี่ดูให้หมดนะทุกคนต้องดูนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาดูอันดับลานประลองของผมกันอันดับลานประลองของผม อยู่ที่อันดับ293นะก็น่าจะดันต่อได้นะทุกคน ไม่รู้ว่าอีก3ครั้งผมจะดันต่อเพื่อเอาอันนี้หรือเปล่านะ น่าจะดันนะทุกคนเพราะว่าคุ้มค่านะทุกคน วันละ20ครั้งก็ มันประมาณนึงนะไม่ได้ยากมาเย็นแสนเข็ญยิ่งนัก มาดูอย่างต่อไปนะครับนั่นก็คือ ฮีโร่เอ็กปีศาจของผมอยู่ที่ด่าน17นะสำหรับวันนี้ ไม่ผ่านแล้วนะครับดันต่อไปไม่ไหวต้องรอพรุ่งนี้นะ แล้วต่อไปนะครับที่ฝึกมาฝึก ขั้นพิเศษนะครับถ้าพูดติดขัดต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้4 ทุ่มแล้ว ฝึกขั้นพิเศษของผมก็ฝึกให้กับ G Not นะ ต่อไปนะครับแลบวิจัยของผมอยู่ที่ด่าน304แล้วไปต่อไม่ได้แล้วสำหรับด่านนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนต่อไปอย่างต่อไปที่จะไปดูอย่างต่อไปนะครับก็คือการแลกของนะ แลกของนะผมน่าจะแลก พวกนี้ครับอันนี้กับอันนี้นะเดี๋ยวไป ดัน ร้านประลองนะครับก็เดี๋ยวมาซื้อพวกนี้นะถ้าซื้อได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแล้วก็กิวนะครับกิวของผมซื้ออันนี้หมดนะ แล้วก็ต่อไปนะมาไล่ซื้ออันนี้นะครับก็จะไล่ซื้ออันนี้จนกว่าจะหมดนะ ก็น่าจะได้แค่นี้แหละ ส่วนยีนวันนี้ ก็ไม่ซื้ออะไรนะครับทุกคนก็อาจจะซื้ออันนี้ก็ได้นะเนี่ยอันนี้กับอันนี้นะ เพราะว่าอันนี้ไม่ทันอยู่แล้วนะครับก็น่าจะรอพรุ่งนี้เดี๋ยวผมน่าจะซื้อ2อันนี้นะน่าจะซื้ออันนี้ ซื้อเลยแล้วกันนี่ 1,000 นะครับซื้อไปแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสายฟรีก็ซื้อของ ต้องคิดดีนะครับสำหรับการซื้ออะไรพวกนี้นะว่ามันอัพตัวได้หรือเปล่าก็อันนี้ต้องซื้อไว้อยู่แล้วว่าจะเอาไว้อัพ ดาวของอุปกรณ์พวกอุปกรณ์นะครับทุกคน ต่อไปนะครับมาดู line up ทีมของผมณปัจจุบันนี้เลย line up ทีมของผมณปัจจุบันก็เปลี่ยนจาก มูเมงไรเดอร์เป็นด้วงอาชูราคาบุโตะนะครับก็ตอนนี้ที่เอาด้วงอาชูราคาบุโตะไว้ข้างหลังเพราะว่ามัน ยังไม่มีสะท้อนนะผมยังเป็น1ดาวอยู่นะด้วงอาชูราคาบุโตะ ก็เลยยังไม่ได้เอามา ลงทีมเป็นไม่ได้เอามาอยู่ข้างหน้านะเพราะว่ามันยังไม่มีสะท้อน แล้วก็วันนี้ที่ได้มาก็คือ Super Android Dark Shine นะที่ได้มาเพิ่มอีก1ตัวผมสุ่มเพิ่มไป30ใบนะวันนี้สุ่มไป30ก็ได้มา2 SLR นะก็ถือว่าดวงใช้ได้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ ก็ line up ทีมก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แล้วอย่างต่อไปนะ ก็ แทบจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ พูดที่ต้องซื้อที่ต้องทำทุกอย่างนะครับ ไปหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ไม่ได้ตีบอสนะเพราะว่า โดนเตะออกกิลก่อนเวล35นะครับก็เลยไม่ได้ตีบอสก็น่าจะไปเป็นวันพรุ่งนี้ ก็ไม่ได้ของก็ประมาณนึงนะของที่ได้มันก็พอสมควรอยู่แต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ เขาเตะแล้วก็แล้วไปนะ ก็สำหรับวันนี้ ใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์602นะครับก็พิมพ์มาคุยกันได้นะครับชื่อนี้เลยนะครับไม่น่าจะตอบทุกคนนะถ้าพิมพ์มาแล้วก็ add เพื่อนกันมาได้นะครับทุกคนแล้วก็ ใครที่ อยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ ก็เดี๋ยวเจอผมยาวๆนะครับทุกคนสำหรับสายฟรีเติมศูนย์นะครับ ก่อนจะจบคลิปก็เดี๋ยวมาดู โบนัสการเติมเงินศูนย์เหมือนเดิมนะครับทุกคน เฮ้ยกูให้ดูไปแล้วหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะแต่ให้ดูอีกรอบ ไม่ใช่อะถ้ามันมีดูไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปกูก็ตัดออกตรงเนี้ย ไปครับเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย